สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาสรุปเลขเด่นของหวยทิพย์ สรุปเลขเด่นของหวยทิพย์งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นหวยทิพย์งวดนี้ บนเด่นหก บนเด่นหกมีหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ ส่วนเลขล่างนั้นเด่นหนึ่ง มีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เลขเด่นหวยทิพย์งวดนี้ เอามาพิจารณากัน ก็คือ เลขหกนะคะ เลขหกก็มีหกหนึ่ง หกเจ็ด หกสี่ หกเก้า นี่คือเลขบนนะคะ คงไม่พลาดเนาะ เลขเด่นหวยทิพย์ซึ่งมาตรงกันกับเลขสิบเซียนนะคะ ก็คือเด่นหกเลขเข้ามาตรงกันนะคะ เลขหน้าปกของสิบเซียน ท่านลองเอาไปพิจารณา สิบเซียนนั้นหกสอง ส่วนหวยทิพย์นั้นหกหนึ่ง เลขงวดนี้ จะมีหกนะคะ จะมีหก จะมีหกหรือไม่ อาจจะเป็นหกหนึ่ง หกเจ็ด หกสี่ หกเก้า ส่วนเลขล่างนั้น มีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้า ถ้าจะให้แอดฟันธง แอดจะฟันธงตัวนี้นะคะ หกหนึ่งหนึ่งหก หกเจ็ดเจ็ดหก เลขเด่นงวดนี้น่าเอาไปพิจารณานะคะ บนเด่นหกนะคะ บนเด่นหก บนเด่นหกนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ บนเด่นหก บนเด่นหกนะคะ มีหกสอง หกสาม แล้วก็หกแปด ถ้าล่างเด่นสี่นั้นมีสี่สอง สี่สามนะคะนี่ สี่สาม แล้วก็สี่แปด แต่ว่าแอดมาฟันธงที่เลข หก นะคะเลขหก โดยเฉพาะเลข สามตัวนี้นะคะหกสองหกสาม หกแปด ส่วนเลขล่างนั้นสี่สองสี่สาม สี่แปด แอดมาชอบตัวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่น ของ หวยทิพย์นะคะหวยทิพย์ หวยทิพย์นะคะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดู แต่ว่าถ้าจะให้ชอบก็คือเลขหกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดหกเก้าแล้วก็หกสองอย่าลืมนะคะ หกสอง